ต้าเจียเห่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะนำทุกคนเข้าสู่บทเรียน สอนเล่นเกชานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพุ่งทะลุนะครับ เหมือนที่ทุกคนเคยขอกันมานะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับผีเสื้อของเราก่อนนะครับ โดยผีเสื้อจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือผีเสื้อแบบนิ่ง แล้วก็ผีเสื้อแบบกำลังบินครับผม ผีเสื้อแบบนิ่งคือผีเสื้อที่ปาออกไปแล้วมันถึงจุดหมายแล้ว ส่วนผีเสื้อที่กำลังบินอยู่คือผีเสื้อที่ปาออกไปแต่ยังไม่ถึงจุดหมายนะครับ ผีเสื้อ 2 แบบนี้มีวิธีการใช้แล้วก็วิธีการบินแตกต่างกันไป หลักการบินของเกชาคือเราจำเป็นต้องมองเห็นผีเสื้อก่อนนะครับ ถึงจะพุ่งไปหาตัวผีเสื้อได้ 1. การใช้ผีเสื้อแบบนิ่ง ผีเสื้อแบบนิ่งเนี่ยถ้าอยู่ในระยะการพุ่ง จะมีความสำเร็จในการพุ่งไปหาผีเสื้อมากถึง 100%เลยนะครับ ถ้าไม่โดนขัดนะ เพราะอยู่ในระยะการมองเห็นของหน้าจอนะครับ ผีเสื้อแบบนิ่งเราสามารถ delay ผีเสื้อในการบินทะลุกำแพงได้คือแบบนี้ คือหลังจากที่ผีเสื้อหายไปจากมุมมองหน้าจอเราแล้ว จะมีจังหวะเสี้ยวหนึ่งให้เราสามารถกดพุ่งได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าความสำเร็จในการพุ่งไปหาผีเสื้อที่หยุดแล้วมากถึง 100%ก็มันพุ่งไม่ติดจริงๆอะแต่ถ้าเป็นผีเสื้อแบบที่กำลังบินอยู่เราจะไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะในระหว่างที่ผีเสื้อกำลังบินหากมีอะไรมาขัดจังหวะ จะทำให้เราหยุดชะงักทันที สิ่งที่สามารถขัดจังหวะเราได้ก็มีผู้รอดชีวิตที่หันกลับมามองหน้าและก็กำแพงครับ เวลาเราปาผีเสื้อใส่เซอร์แล้วเขาหันกลับมารับผีเสื้อจะขัดจังหวะในการพุ่งทันที และเช่นเดียวกันหากเรากดพุ่งในขณะที่ผีเสื้อกำลังผ่านกำแพง จะทำให้เราพุ่งติด เพราะจะถือว่าตัวเกชานั้นมองไม่เห็นผีเสื้อ รวมถึงตอนที่เวลาเราบินตามเอมิลแล้วเขาแบบหลบหลังกำแพงจะทำให้เราพุ่งติดนะครับ แล้วก็ตอนบินตาม forward ก็ทำให้เราพุ่งติดเหมือนกันเวลาที่เขาแบบพอกดพุ่งตามแล้วเขาจะไปหลบหลังกำแพง ผีเสื้อ delay คืออะไร คืออะไร การพุ่งแบบผีเสื้อ delay ก็ยังสามารถทำได้ถึงแม้ว่าเราจะปาผีเสื้อติดเซอร์ไปแล้ว คือถ้าเราปาผีเสื้อใส่เซอร์ ผีเสื้อตัวนั้นจะถือว่าเป็นผีเสื้อแบบนิ่ง แม้ว่าเซอร์จะเคลื่อนที่อยู่ ดังนั้นสามารถทำให้พุ่งทะลุกำแพงได้เหมือนกันครับ คือทุกคนนึกภาพออกไหมก็คือถึงแบบผีเสื้อมันจะเกาะเซอร์แล้วเซอร์มันเคลื่อนที่อยู่ แต่ว่ามันถือว่าเป็นผีเสื้อแบบนิ่งนะ เพราะว่าแบบคือผีเสื้อมันแบบถึงเป้าหมายแล้วอะเป้าหมายก็คือเซอร์ไง คือมันก็คล้ายๆผีเสื้อแบบนิ่งทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าแค่มันอยู่บนตัวเซอร์ ในจังหวะที่ผีเสื้อหายไปจากมุมมองหน้าจอ มันจะมีจังหวะเสี้ยววิให้เราได้กดพุ่งอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นการพุ่งทะลุเข้าไปในกำแพง เอามาปรับใช้ในจังหวะการไล่ได้นะครับ เวลาที่เซอร์เขากำลังจะเข้าหลังไม้หรือจะเข้าจุดจุกต่อไป แล้วเขาวิ่งผ่านกำแพงเนี่ย เราอาศัยจังหวะตอนที่ผีเสื้อกำลังจะหายไปกดพุ่ง แล้วก็ตามเซอร์เข้าไปนะครับ มีโอกาสสูงที่จะได้แผลแล้วก็อาศัยจังหวะทีเผลอเผื่อบางทีเซอร์เขาไม่รู้ตัวด้วยครับ กับหน้าต่างก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อควรระวังคือพยายามยืนชิดๆกำแพงไว้นะครับ ถ้าจะทำแบบนี้ เพราะว่าถ้ายืนห่างเกินไปมันจะพุ่งไม่ทะลุนะครับ ผีเสื้อ delay บวก skill ตัวละคร skill ตัวละครก็คือ spell นั่นแหละครับ ที่เห็นชัดที่สุดก็น่าจะเป็น spell teleport สำหรับเกชานะครับ คืองงละสิว่าผมทำได้ไง เดี๋ยวผมจะสอนให้ครับ อย่างแรกคือเราต้องมีผีเสื้อแบบนิ่งไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ tele ไปที่เครื่องนะครับ แล้วก็หันกลับมามองผีเสื้อ มันจะมีเสี้ยวหนึ่งในจังหวะที่ผีเสื้อหายไปอ่ะ คือตอนที่เราถึงเครื่องแล้วมันยังสามารถกดพุ่งได้นะครับ แบบ มันก็คล้ายๆพุ่งแบบผีเสื้อ delay นั่นแหละ และไม่ใช่ว่ามันสามารถทำได้ทุกที่นะครับ ถ้าเกิดว่าผีเสื้ออยู่ห่างเครื่องมากเกินไปมันก็พุ่งไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผีเสื้อตัวนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ในรัศมีที่เกชาสามารถมองเห็นได้นะครับ หลังจากที่ tele ไปยังเครื่องแล้ว กับผู้รอดชีวิตก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ตอนที่น้ำหอมกดย้อนน้ำหอมเนี่ยมันจะมีเสี้ยวจังหวะหนึ่งที่เราสามารถกดพุ่งตามน้ำหอมไปได้ แต่ผีเสื้อตัวนั้นเนี่ยจะต้องติดตัวน้ำหอมอยู่ก่อนแล้วนะครับ ถ้าเรามาปาหลังจากที่เขากดน้ำหอมไปแล้วเนี่ย เวลาที่เขากดย้อนจะถือว่าเป็นการล้างสถานะครับ คือผีเสื้อมันจะหายไปนั่นแหละ กับนักบวชหญิงก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะยากหน่อยเพราะว่านักบวชหญิงมันค่อนข้างไวตอนที่เขา warp อ่ะ มันอาจจะกดยากหน่อยนะครับ การพุ่งแบบเกชาจอมยุทธมือฉมัง การที่เราปาผีเสื้อเซอร์ที่อยู่หลังกำแพงแล้วกดพุ่งทันทีนะครับ จะทำให้เราสามารถพุ่งทะลุกำแพงได้ หลายคนอาจจะมองว่าทำไมมันถึงไม่หยุดพุ่ง เหตุผลคือเป้าหมายในการพุ่งของเราเปลี่ยนไปครับ จากที่เราจะพุ่งไปหาผีเสื้อที่อยู่หลังกำแพง ถูกเปลี่ยนเป้าหมายไปหาเซอร์แทน มันก็ไม่ต่างอะไรจากการพุ่งผีเสื้อ delay นั่นแหละครับ เนี่ยดูจังหวะนี้นะ คือมันจะมีเสี้ยววิหนึ่งที่มันขึ้นเป็นหน้ายักษ์ให้เรากดพุ่งอะครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะมึนนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราจะช่างทฤษฎีมันไป เรามาเริ่มปฏิบัติกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ คือเราต้องรู้ตำแหน่งของเซอร์ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเซอร์อยู่ตรงไหนเราก็จะปาผีเสื้อให้มันโดนไม่ได้นะครับ อย่างที่สองเราต้องปาผีเสื้อให้มันเกาะเซอร์จากนั้นแล้วก็กดพุ่งนะครับ ที่สำคัญก็คือผีเสื้อต้องเกาะเซอร์นะครับ ดังนั้นเราต้องรู้ตำแหน่งเซอร์ด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำได้ตลอดนะครับ มันก็มีเงื่อนไขในการทำเหมือนกันนะครับ คือข้อจำกัดในเรื่องระยะครับ เพราะสามารถทำได้เฉพาะเวลาที่ผู้รอดชีวิตไม่ยืนห่างกำแพงมากจนเกินไป และตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ห่างกำแพงมากเกินไปครับ อันนี้ผมจะจำลองเป็นถ้าเซอร์ยืนห่างกำแพงมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้เราพุ่งติดแบบนี้ คือถ้ายืนห่างก่อนที่ผีเสื้อจะเกาะตัวเซอร์เนี่ย จะถูกขัดจังหวะด้วยกำแพงนะครับ ก็คือเราจะพุ่งติดกำแพงก่อนที่ผีเสื้อมันจะโดนเซอร์นั่นแหละ ส่วนนี้คือกรณีที่เซอร์ยืนชิดแต่ว่าเรายืนห่างนะครับ ก็จะทำให้พุ่งติดได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแบบมันยืนห่างเกินไป ระยะที่เหมาะสมแล้วก็ระยะที่พอประมาณก็คือเป็นระยะบิงรอบตัวครับ เนี่ยมันเหมือนจะเข้าได้แต่มันเข้าไม่ได้นะครับ แต่ความน่ากลัวอยู่ตรงนี้แหละทุกคน เมื่อเวลาที่เรา skill เต็มแล้วเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นในการทำเทคนิคนี้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าความไวผีเสื้อและความไวในการพุ่งตัวของเกชามันจะเพิ่มขึ้นทำให้ตัวละครมีความเล่นง่ายในระดับหนึ่งและมีโอกาสสำเร็จในการพุ่งทะลุได้นะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าตัวเรากับตัวเซอร์เนี่ยยืนห่างกำแพงมากเลยนะครับ แต่ว่าพอ skill เต็มเนี่ยมันสามารถทำพุ่งทะลุได้นะครับ คือยืนห่างแบบพอประมาณนึงเลยอะการพุ่งทะลุแบบอาศัยอินเทอร์เน็ต ทุกคนคงจะงงใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร เดี๋ยวทุกคนดูนี่นะครับ โอ้โห <laughs> คือความชิปไก่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ มันก็คือการพุ่งทะลุแบบใช้อินเทอร์เน็ตมาเป็นตัวช่วยนั่นแหละครับทุกคน คือแบบ survivor ร้องกรีดนะครับทุกคน ถ้าเจอแบบนี้คือ น่ากลัวจริง ดูแบบโอ้โห อย่างกับว่ากำแพงไม่มีอยู่จริงอะแต่มันจะทำได้เฉพาะกับพวกมือถือประเภท iOS นะครับ แบบ Android ไม่รู้ว่าเขามีแผงควบคุมแบบเราหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีแต่ทำไม่ได้นะครับ มาทุกคนเดี๋ยวผมสอน อย่างแรกนะครับ ให้เราปาผีเสื้อแล้วก็รีบกดศูนย์ควบคุมนะครับ เลื่อนจากมุมขวาบนของจอเราลงมานะครับ ให้มันขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ แบบปิดไปเลย จากนั้นก็กดเปิดใหม่นะครับ รออินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ พอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็รีบออกมานะครับ แล้วก็รีบกดพุ่งแบบกดย้ำๆไปเลยทุกคน คือแบบกำแพงจะหนาจะบางมันพุ่งทะลุได้หมดเลยอะ แต่ในเกมจริงๆคงไม่มีใครมาเสียเวลาปิดเปิดเน็ตเพื่อทำอะไรแบบนี้หรอกมั้งครับ หรือเปล่าหรืออาจจะมี <laughs> แล้วก็พุ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการอาศัยความหน่วงของเน็ตนะครับ แล้วก็จะทำให้เราพุ่งทะลุเข้ามาได้แบบนี้นะครับ คือการพุ่งแบบนี้ทุกคนมันทั้งง่ายมากแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ แบบไม่ช้าเกินไปแล้วก็แบบทันใจด้วยนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราปาผีเสื้อจากนั้นก็กดพุ่งทันทีเลยนะครับ แล้วพอถึงจังหวะนี้ทุกคนดูจังหวะที่ผีเสื้อมันกำลังจะแบบถึงกำแพงอ่ะ ให้เรากดเปิดแล้วก็กดปิดศูนย์ควบคุมแบบเร็วๆนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราทะลุกำแพงเข้ามาได้แบบนี้เลยนะครับ คือในตอนที่ผีเสื้อมันกำลังบินผ่านกำแพงอะทุกคนแล้วเราเปิดศูนย์ควบคุม มันจะทำให้เกิดความหน่วงของผีเสื้อในการพุ่งทำให้เกิดช่องว่างในการพุ่งชั่วคราวนะครับ หลักการเดียวกับผีเสื้อดีเลย์นั่นแหละครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็มากนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขในการเล่นเกมนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนอะไร รอติดตามชมได้เลยครับ บ๊ายบาย